เบิกพรบใช้เอกสารอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ หนึ่ง ค่ะ เอกสารประจำตัวของผู้ประสบภัยก็คือบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ต สอง ค่ะ บัตรประชาชนของเจ้าของรถ คนที่มีชื่อเป็นผู้ครอบครองในเล่มทะเบียนรถ สาม ค่ะ สำเนาคู่มือจดทะเบียนรถ และ สี่ สำคัญมากๆก็คือสำเนาของพรบที่ไม่หมด อย่าลืมนะคะ พรบเวลาที่เขาหมดอายุเนี่ยหมดเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ถ้าพรบขาดแปลว่าใช้สิทธิ์ไม่ได้ค่ะ และ ห้า สำเนาบันทึกประจำวันของพนักงานสอบสวน เอกสารตัวนี้สำคัญมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่ล้มเอง ชนเอง ไม่มีคู่กรณีนะคะ ให้เราไปลงบันทึกประจำวัน คนเจ็บอาจจะไม่ต้องไป สามารถที่จะมอบอำนาจหรือว่าญาติพี่น้องนะคะ สามารถไปลงบันทึกประจำวันได้ โดยต้องมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ชื่อนามสกุลของผู้ประสบภัย และต้องระบุด้วยว่าเขาเป็นผู้ขับขี่หรือเป็นผู้โดยสาร เพราะว่าวงเงินของผู้ขับขี่และผู้โดยสารนั้นจะไม่เหมือนกัน หมายเลขทะเบียนรถและหมายเลขตัวถังของรถ โดยต้องระบุเหตุการณ์การเกิดเหตุตามความเป็นจริง ระบุวัน เวลา และสถานที่ และที่สำคัญนะคะ ร้อยเวรจะต้องเซ็นกำกับทุกครั้ง หากเอกสารครบตามนี้นะคะ ล้มเองชนเอง หรือกรณีที่พนักงานสอบสวนยังไม่ได้ชี้ว่าฝ่ายไหนถูกหรือเบื้องต้นนะคะ เราสามารถที่จะใช้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลจากพรบของเราได้เลย ซึ่งสูงสุดสำหรับผู้ขับขี่ค่ะ สามหมื่น บาท และคนซ้อนอยู่ที่ แปดหมื่น บาท ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ มีคำถามสามารถปรึกษาได้ ครูเอ๋วัชราวลี เอกเอประกันภัย ประกันภัยอุ่นใจ ให้มืออาชีพดูแล